สวัสดีนะครับผมชูก้า สวัสดีนะครับผมชูก้า เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องของหนอนมองโกเลียไหมครับ ที่มันจะเป็นหนอนทะเลทราย ถ้าพูดให้เห็นภาพนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนดูน แต่เจ้าตัวนี้ก็อาจจะตัวไม่ใหญ่เท่า ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมา และมันก็เคยมีเหตุการณ์ที่มีคนพบเห็นหนอนยักษ์มองโกเลียด้วยนะครับ ถ้าหากผมผิดพลาดตรงไหน ผมก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวตกมาก เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับ เจ้าหนอนยักษ์มองโกเลีย มันก็คือสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายหนอนนะครับ หรืออาจจะเป็นไส้เดือนยักษ์ที่มีคนเชื่อว่ามันอาศัยอยู่ในทะเลทรายโกบีในมองโกเลียนะครับ ที่มาของเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้นะครับ มันมาจากความเชื่อของชาวมองโก ชื่อของเจ้าหนอนยักษ์ในภาษามองโก ถ้าแปลเป็นไทยมันก็จะแปลว่าลำไส้ใหญ่ เนื่องจากชาวมองโกเชื่อว่ามันจะอยู่ในลำไส้ใหญ่ของวัวและแพะ เจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้เป็นที่รู้จักครั้งแรกของชาวตะวันตกเมื่อปี คศ 1926 เป็นเพราะว่าได้มีนักสำรวจชาวอเมริกัน เขามีชื่อว่าลอยแชปแมนแอนดูเขาได้เขียนลงในหนังสือของเขานะครับ ที่พูดถึงหนอนมรณะมองโกเลีย ตามที่เขาได้ยินมาจากชนพื้นเมือง และลักษณะของเจ้าหนอนมองโกเลีย มันจะมีความยาว 2-5 ฟุต แต่ก็อาจจะมีความใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับ และลำตัวของมันก็จะเป็นสีแดง ลำตัวของมันก็จะเหมือนกับไส้กรอกทำให้คนที่พบเจอมองเห็นมันได้ชัดเจน และทั้งตัวของมันก็ยากที่จะแยกออกว่าส่วนไหนเป็นหัวหรือหางกันแน่ ความเชื่อของพวกเขามันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลยนะครับ และมันก็ยังสามารถพ่นกรดกำมะถันออกมาได้ด้วย กรดที่มันพ่นออกมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ มันก็จะเอาไว้พ่นใส่เหยื่อของมัน ที่เป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน และก็รวมไปถึงมนุษย์ด้วย แต่ skill ของมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ชาวบ้านยังพูดอีกว่ามันสามารถปล่อยไฟฟ้าได้ ไฟฟ้าที่มันปล่อยออกมา ก็สามารถทำให้เหยื่อตุยได้เลยนะครับ ถ้าพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับปลาไหลไฟฟ้า โอ้โห เพื่อนๆ แค่พ่นพิษได้ก็น่ากลัวแล้วนะ และก็มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเจ้าหนอนมองโกเลีย ที่จะเป็นเรื่องเล่าของชนพื้นเมือง ซึ่งเรื่องนี้มันได้เกิดขึ้นกับคนที่เคยเป็นล่ามให้กับทหารรัสเซียในตอนนั้นนะครับ เขาได้นั่งรถไปกับทหารรัสเซียหนึ่งนาย และทั้งคู่ก็ได้พบกับวัตถุประหลาดที่เป็นสีเงิน ทหารรัสเซียก็ได้หยุดรถและเดินเข้าไปใกล้กับวัตถุประหลาดนั้น ส่วนคนที่เป็นล่ามเขาก็ได้บอกนะครับว่าอย่าเข้าไปเพราะว่ามันอันตราย แต่ทหารรัสเซียนายนั้นก็ไม่ได้ฟังเขานะครับ หลังจากนั้นทหารรัสเซียก็ได้ราดน้ำมันใส่วัตถุประหลาดนั้น และไม่นานเจ้าสิ่งนั้นก็ระเบิดออกมา เรื่องเล่าของคนที่เป็นล่ามก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ เรื่องเล่าที่ผมได้มามันก็มีแค่นี้นะครับ แต่เรื่องนี้ผมก็แอบแปลกใจนะ ว่ามันจะเป็นหนอนยักษ์จริงหรือเปล่า เพราะตามลักษณะของเจ้าหนอนยักษ์พวกเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะสีแดง แต่ที่เขาเห็นมันเป็นสีเงิน เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาด้วยนะครับ และเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของหญิงชรา ซึ่งเป็นเรื่องในสมัยที่เธอเป็นเด็ก เธอได้เล่าว่าในขณะที่ฝูงอูฐเดินข้ามทะเลทราย และหนึ่งในนั้นมันก็ได้เหยียบโดนหนอน และเจ้าหนอนมันก็ได้พุ่งออกมา พร้อมกับพ่นสารเคมีใส่ทำให้ขาของอูฐเป็นรอยแผลไหม้ และก็ยังมีเรื่องของกลุ่มชายเร่ร่อนที่พวกเขากำลังเดินข้ามทะเลทราย และกลุ่มของชายเร่ร่อนก็เจอเข้ากับหนอนยักษ์ หนึ่งในนั้นก็ได้เดินเข้าไปใกล้มันนะครับ เขาเล่าว่ามันได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่เพื่อนของเขา จนเพื่อนของเขาเสียชีวิตในทันที คนที่เหลือก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยนะครับ ชะตากรรมของพวกเขาก็ไม่ต่างจากคนแรก ซึ่งคนที่เข้าไปช่วยก็เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับ กลุ่มคนเร่ร่อนก็เหลือรอดมาเพียงคนเดียว จนได้มาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกัน โอ้โห เพื่อนๆ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก คงจะเป็นฝันร้ายกับคนที่เคยเจอ และก็ได้มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง เขาได้อ้างว่าตอนนั้นเขาอายุเพียง 12 ปี ที่ตอนนั้นเขากำลังต้อนฝูงแกะอยู่ ไม่นานแกะของเขาก็เริ่มมีอาการหวาดกลัว เพราะว่ามันได้เจอเข้ากับหนอนยักษ์ ในตอนนั้นเขาก็ได้เดินไปดูมันใกล้ๆนะครับ และก็ได้เอาไม้เขี่ยดู และมันก็ได้ยกส่วนหัวมันขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ได้วิ่งหนีมัน เขาก็ยังพูดถึงลักษณะของมันนะครับ มันมีอวัยวะเหมือนตาเล็กๆ ที่อยู่ด้านข้างของตัวมัน แต่เขาก็ไม่รู้นะครับว่าส่วนไหนเป็นปากของมัน แต่ก็ถือว่าเจ้าหนอนตัวนี้มีลักษณะที่ต่างออกไป จากที่มีการพูดถึงกันมา เพราะที่ผมอ่านมานะครับ พวกเขาบอกว่ามันไม่มีตา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้เห็นมันใกล้สุด แต่ก็มีบางคนเชื่อนะครับว่าเจ้าหนอนมรณะตัวนี้มันชอบกินพืชด้วย ซึ่งมันจะเป็นพืชทะเลทรายที่มีพิษนะครับ ชื่อของพืชชนิดนี้มันมีชื่อว่ามาโย แต่ในเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าทะเลทรายโกบีเป็นทะเลทรายที่ทุรกันดารมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่จะอาศัยอยู่ได้ แต่ในเวลาต่อมาเรื่องของหนอนมองโกเลียก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ที่มันได้โด่งดังขึ้นมาเป็นเพราะว่าชายที่ชื่อว่าคาชูเกอร์นะครับ เขาเป็นนักสัตววิทยาชาวอังกฤษที่สนใจเรื่องสัตว์ประหลาด และเขาก็ได้นำเรื่องของมันมาเปิดเผย จนเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก ซึ่งมีการตีพิมพ์ลงหนังสือเมื่อปีคศ 1996 ต่อมาในปีคศ 2005 ได้มีการจัดคณะทีมสำรวจเพื่อตามหาเจ้าหนอนมรณะมองโกเลีย ที่ในตอนนั้นพวกเขาออกตามหาเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะครับ แต่ทีมสำรวจก็ไม่พบเจอตัวของมันเลยนะครับ พวกเขาก็ไม่สามารถสรุปได้เลยนะว่าจริงๆแล้วพวกมันมีจริงหรือไม่ หรือมันอาจจะอยู่ในส่วนลึกของทะเลทรายโกบี โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับเรื่องของหนอนมรณะมองโกเลียก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ